กิน ปลาทู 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 อันนี้คือ กระเทียม กระเทียม ขิง อันนี้ขนมจีน หรือหมี่ มาเร็ว มาเร็ว มาอร่อยด้วยกันเร็ว นี่ นี่ปลาทู ปลาทู ใครผ่านมากดไลค์ให้หน่อยนะจ๊ะ มาเร็ว อร่อย เหลือๆ ก็มารวมกันก็เป็นอาหารมื้อหนึ่งนะจ๊ะ อันนี้ถั่วลิสง ถั่วลิสง ลองแบบมีเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊ก เผื่อจะมีคนมาแวะนะจ๊ะ กดไลค์ให้หน่อยนะ มีคนมาชมนะจ๊ะ ขอบคุณนะจ๊ะ คนที่มาชมนะจ๊ะ กินไม่นานหรอกจ้ะ อยากรู้ว่ากินอะไรก็ตามมาดู ได้ 11 แล้ว 11 แล้ว 11 แล้ว มีผู้ชม 11 แล้วมาเร็วๆ อันนี้ มาเร็ว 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 ใครมาดู เดี๋ยวลงแล้วไม่ได้ดูนะจ๊ะ มาเร็ว มาเร็ว กินข้าวเที่ยง มาเร็ว มากินข้าว อันนี้มันก็คือเมื่อวานซื้ออะไรมา มันคือเมี่ยงปลาทู แต่เราเอามาขยำรวมกันนะคะ เพื่อสะดวกในการกิน ขอบคุณนะคะ ที่มารับชมนะคะ อยู่ไม่นานหรอกจ้ะ เดี๋ยวก็ลงแล้ว เพราะว่าถืออันนี้ทำเล่นๆไป เผื่อจะมีคนมาดูเยอะๆ มาเร็วมาเร็ว เดี๋ยวไปแล้วไม่ได้ดูนะ อันนี้หมีนะจ๊ะหมีขาว มาเร็วมาเร็ว ขอบคุณนะจ๊ะ คนที่มาส่งกำลังใจในอากาศนะคะ ขอบคุณพี่ยู พี่ยูมากินแล้ว ไม่มีใครกินให้ดูแบบนี้นะ รู้ไหมว่ากินอะไร เรียกไม่ถูกเอามารวมกันนะคะ ตอนซื้อมามันก็สวยดี เวลากินคนกินเอามารวมกัน ผักที่เขาให้มาอะไรเราก็รวมกันอยู่ในนี้หมดเลยเนี่ย แล้วเราก็เอาไปเวฟทำให้มันสุก เพราะผักบางทีมันอาจจะมีตัวอะไรนะผักดิบ เราเวฟให้มันสุก กินอะไรก็อร่อยนะจ๊ะ เหลืออีก2 นาทีไปละ ถ้ามีคนมาดูก็อยู่ต่อ ไม่มีคนมาดูไปนะจ๊ะ อันนี้น่าจะเป็นอะไรไข่ปลาทูหรือเปล่า ทำเล่นไปนะจ๊ะว่างๆ อันนี้แครอทแครอท ขอบคุณนะจ๊ะคนที่เข้ามาชม มีคนชมนะ แต่ไม่เยอะ ขอบคุณนะจ๊ะคนที่เข้ามาส่งกำลังใจนะคะในอากาศ ไปแล้วนะไม่มีคนชมบ๊ายบาย คนไหนที่เข้ามาชมย้อนหลังก็ขอบคุณนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย See you next time. ขึ้นนานบ๊ายบายนะจ๊ะขอบพระคุณนะคะใครที่มารับชมนะคะ ถ้ามีคนกดไลค์ก็ขอบคุณนะจ๊ะคนที่มาดูย้อนหลังก็ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะขอบพระคุณมากๆบ๊ายบายบ๊ายบาย See you next time.